สวัสดีครับคน ก็ตลาดหุ้นปิดมา สองวันแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไร หนักหนา เรามาดูทองกันบ้างดีกว่าเนาะ ดูหุ้นกันมาหลายวันแล้ว ทองนะครับ ยังสวิงอยู่นะครับ สวิงอยู่ในช่วงระหว่าง เนี่ยครับ เป็น ยู เอส นะ ผมตีเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ระหว่าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ย เขาวิ่งชนกันอยู่ตรงนี้ครับ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ถ้านักลงทุนระยะกลางระยะยาวเขาจะเรียกว่าเหมือน sideway เนาะ sideway ขึ้นลงอยู่แถวๆนี้ครับ ถ้าใคร ถ้าใคร เอ่อ เล่น FOREX นะครับ ก็ ดูจุด สอง จุดนี้ครับ คิดว่าก็ยังพอได้อยู่นะครับ หรือว่าอาจจะลงมาถ้าเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ เหมือนเลขพศเนาะ อาจจะสวิงอยู่ในนี้นะครับ ถ้า แต่ถ้าหลุดกรอบนี้ไปเมื่อไหร่นะครับ ก็ อย่างตรงนี้เนี่ย ถ้าใครรับจากตรงจุดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ risk reward ratio นะครับ อันนี้คนแบบเทรดระยะสั้นนะครับ แต่ไม่ใช่แบบ scalping นะครับ พวก scalping นั้นแบบ อื้อหือ เล่นกัน ห้า นาทีตายเลย อันนี้นะ ทำเป็น สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะกระโดดเกาะ อันนี้ผมซูมให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากจะกระโดดเกาะเข้าไปก็ ก็เกาะ ก็เกาะไปนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่อยากจะเกาะเนี่ยก็ ถ้าจะเกาะนอกมาเกาะตรงเนี้ย แล้วดู risk reward ratio อย่างที่ผมบอกบางคนแบบเล่น สองต่อหนึ่ง เขาก็เอาอะ แต่ก็ว่า อืม ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่เนาะ หรือว่าบางคนกะจะรอให้เขาลงมาทำ แถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตัว อ่า เขาเรียกอะไรอะ ตัวที่เราจะ stop loss นะครับ cut loss ก็คือจะ จะสั้นหน่อยนะครับ ครับ ช่วงนี้เขาก็อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาหลุดตรงนี้มานะครับ ต้อง ถ้าใครเปิดลองนะครับ ใครเปิด buy เนี่ย แล้วถ้าเขาหลุดตรงนี้มาเนี่ยครับ ก็ลอง ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเราจะปิดเลยไหมครับ เราปิดความเสียหายไปก่อนไหมเนาะ แล้วค่อยมา ตั้งต้นตรงนี้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ย มันก็จะบางทีมันจะได้เยอะกว่านะครับ ก็ยังไงลองดู แต่บางคนน่ะ ก็จะเล่นแบบ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ เขาอาจจะ อาจจะมารอแถวๆนี้ แต่มันก็ไม่ไหวนะ ความเสียหายจากตรงนี้ลง จาก จาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลงมาถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก มันก็เยอะเกินนะผมว่านะ ยังไงลองพิจารณาดูครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็น time frame คือถ้ามองใน ในวงจรชีวิตเขา ที่จริงทองอะอยากให้ดู อยากให้เล่นเป็นแบบ วงจรชีวิตเขาใหญ่ๆดีกว่าเนาะ แต่ก็แล้วแต่บางคนก็เล่น FOREX หา เงินเข้าแบบเรื่อยๆก็แล้วแต่เลยแต่บางคนไม่อยากปวดหัวก็ลองดูครับเนี่ยครับ ระหว่างนี้เขาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเราก็อย่า ไปซีเรียสมากนะครับ เพราะยังไง เดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นไปถึงอยู่ดีครับ สามพัน ประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่อีกกี่ปีนั้นเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าถ้าใครเป็นแบบ เงินเย็นไม่รู้จะ รีบร้อนขายไปทำไมก็เนี่ยครับก็รอไปก็ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะ จากตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ถ้าดูภาพใหญ่ แต่ทองเขาจะสับขา บ่อยมากนะครับเพราะว่า ระดับเซียนเซียนระดับโลกครับเข้าไปอยู่ในนี้กันหมดเลยนะครับ กองทุนที่ใหญ่ขนาดที่เราคาดไม่ถึงนะครับว่าเขาจะใหญ่ได้ขนาดนั้นจริงๆครับก็ เขาก็อยู่ในนี้แหละครับพวกนี้เขาก็จะ ถ้าไม่ได้นับแบบกระยึกกระยักกระยึกวันละ ศูนย์จุดห้า วันละอะไรเงี้ยก็พวกนี้เขาถือกันยาวเลยครับ เขาขึ้นกันแบบมโหรีมโหฬารแต่ตอนนี้ก็ยังแบบถ้าพวกถือยาวก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรครับ อย่าลืมนะครับเราไม่มีทางขายในจุดที่ดีที่สุดนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูน้ำมันกันบ้างไหม นะครับ น้ำมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น้ำมันนะครับ เหมือนหลุดตรงนี้ลงมาเนาะ อืม เขาก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบเล็กๆนะครับ สักครู่นะครับ อืม เขายังผ่านจุดนี้ไม่ได้นะครับ ยังยังไม่มีสัญญาณที่จะขึ้นอย่างรุนแรงแล้วก็ลงอย่างรุนแรงนะครับ แต่เหมือนแนวโน้มเขาจะลงไหม เอาเป็นว่า น้ำมันตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีของก็ อย่าพึ่งดีกว่าครับ เหมือนเขากำลังเลือกทางอยู่เลยอะ เพราะเวลาเรากินครับ เราจะกินอย่างนี้ กินแบบคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เราจะไม่ไปเอายึกยักยึกยักอย่างนี้นะครับ วิธีวิธีผมเข้านะครับ ก็จะจะดูเป็นแบบ หยักใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ยึกยักยึกยักข้างใน time frame แบบ สิบห้านาทีอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยไม่ค่อย เล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบางคนก็ ก็เล่นกันนะครับ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่วิธี นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด ข่าวสารดีๆนะครับ จากกราฟเทคนิคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น นะครับ ทอง น้ำมัน หรืออะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวถ้ามีการเคลื่อนไหวใดๆที่น่าสนใจผมจะรีบเอามาให้ดูกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ